สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆ ครับ ทุ่มหนึ่งแล้วละ ใส่เบ็ดครับ เอามา 60 หลังครับ เบ็ด เหยื่อกะฮวกคือเก่าแล้วครับผม มาใส่ค่ำแน่มื้อนี้ เพิ่งเลิกจากเฮ็ดงานครับ เลิกจากงานแล้ว เลยว่าสิมาใส่เบ็ดมั้งครับ หมานบ่บุล่ะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำมาใหม่ครับนี่ เจ้าเพิ่งเอาน้ำเข้านาครับ จักสิมีปลาบ่บุล่ะ มาลองใส่เบิ่งครับ เหยื่อฮวกเด้อพี่น้อง ครับ เป็นเหยื่อฮวกครับ นี่ มีขาครับ มันเต้นได้ นี่พี่น้อง รอลุ้นรอยามกันครับ ใส่แล้วก่อนค่อยมายามเด้อพี่น้องเด้อ 60 หลังครับ ใส่มื้อนี้ อ่ะ ขอใส่ไปก่อนครับผม พี่น้อง ถืกแล้วตัวหนึ่งครับ ปลาเสี่ยม ใส่เบ็ดเพิ่นได้แล้วอยู่ครับ เหลืออีก 15 หลัง ใส่พันหมดอยู่ เบ็ดเหลืออีก 15 หลังครับ ถืกปลาเสี่ยมอีกหลัง หลังนี้ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ครับ ข้างหน้านี่ ตรงข้ามกันเลย แม่นบ่ ถืกบ่ ต้องคือจังเสียงดิ้นตัวนี้ครับ แม่นอีหลีครับ ถืกปลาหยัง ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ โอ้ย <laughs> ตัวปลาไหม ปลาลูกคอก ปลาค่อน้อยครับผม โอ้ย กินเลิกแท้ ปล่อยซะดอกพี่น้อง ไป ถึงแล้วครับ ปลาค่อครับพี่น้อง โอ้ พันครับ นี่ครับ ตัวงามๆ เลยครับ ตัวกินเลิกเลิก โอ้ มิดเลย กินเลิกครับพี่น้อง ปลดปลากันครับผม หลังนี้นะ เป็นปลาไหลเด้อครับ โกง บ่เห็นอีหยัง โอ้ หลุดแล้วล่ะครับ โอ้ หลุดละ เอ๊ะ ฮอยปลาค่อถืกเลยครับนี่ แล้วคือสิเป็นปลาค่อใหญ่มากินอีกแล้วครับ ปลาค่อน้อยถืกแล้ว ปลาค่อใหญ่มันคือสิมาคาบกินต่อครับพี่น้อง มึงเหลือแต่หัวครับ เนี่ย ปลาค่อเหลือแต่หัวครับผม <laughs> หรือว่าสิเป็นปู โอ้ เสียดายเด้อครับ มาบ่ทัน พี่น้องครับ ตี 5 แล้วครับ มากู้เบ็ดเด้อครับบัดนี้ <laughs> มื้อนี้มากู้แต่เช้าแน่ครับ ตี 5 พอดีครับผม เมื่อคืนมายามก็ถืกปลาค่อตัวเดียวครับ นี่ปลาค่อตัวเดียว นอกนั้นมีแต่ปลาค่อน้อยครับ ปลาไอ้ ยังปลาลูกคอกกำลังแตกฝูงใหม่ๆ เนาะพี่น้อง มีแต่ส่ำนิ้วมือนี่แหละครับ ปลดปล่อยออกหมดครับ มันตัวน้อยแฮง แต่ปลาค่อตัวเดียวนะ เช้านี้มายามนำกันครับพี่น้อง มากู้เบ็ด สิหมานบ่ครับ ติดตามครับผม มันจะบ่ถืกสองหลังแล้ว โอ้ย ตาย ฮวกคือตายนะ ฮวกมีขามักตาย ตายง่ายครับพี่น้อง คันเพิ่นออกขาแล้ว เสียบไปคราวเดียวตาย ต้องหมั่นเปลี่ยนเหยื่อเลยครับ คันบ่หมั่นเปลี่ยนนี่ บ่ได้ปลาเลยครับ <laughs> คันอันหมู่ใดขาบ่ทันออกนี่กินดีครับ แล้วก็ทน ปลากินดี อันหมู่ใดอันขาออกแล้ว ปลาบ่ค่อยกิน จักเป็นใดดอกครับ คันเพิ่นสิเป็นกบแล้วนี่ปลาบ่กินครับ ผมก็งงคือกัน บัดเขียดแล้วเป็นโตแล้วกินดีเด้ โอ้ย เสียงปลาพี่น้อง คันเขียดเป็นโตแล้วเพิ่นคือกินดีเด้อปลา บัดแต่ว่าคันเอากบใส่บ่กินเด้ครับ ปลาบ่กินเลย คันกบน้อย ไปพี่น้อง ยามนำกันอีกครับ มิด สองหลัง มิดซีรี แต่ว่ามีฮอยดึงอยู่เลยครับ ฮอยเกี่ยวอยู่ ยังดึง บ่ถืกดอกครับ พี่น้อง หลังที่สี่ถืกแล้วครับ ปลาเสี่ยมครับผม แต่ว่าตายซ้ำ ถืกปลาเสี่ยมครับ ตายแล้ว หลังนี้เบ็ดโค้งๆ ครับพี่น้อง อ๋อ ดึงอยู่ แหงละ โอ้ ดึงอยู่ ดึงอยู่ มันก็อยู่ซื่ออยู่หั่น โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ มาแล้ว แต้มแรก แต้มสองแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกกับปลาเสี่ยม อันนี้ ถือว่าเป็นแต้มแรกนะครับ ปลาเป็น <laughs> ปลาค่อ ตัวงามๆ ครับผม ยามมาได้ 10 กว่าหลังนี่แหละพี่น้อง มาแล้วครับ หมานมาแล้ว ตัวบ่ใหญ่เลยครับ ตัวพอดีพอดี เก็บก่อนครับผม พี่น้อง ถืกแล้วครับ ปลาเสี่ยมครับผม ตัวมีฮอยหยังมากินมื้อนี้ครับ มันกัน นี่ฮอยหยังกินมื้อนี้ครับ หมุนเอเล่ โอ้ เละเลยครับ โอ้ ต้องเป็นปลาใหญ่ให้ได้กินแล้วก็คายออกคืน มันก็คือจั่งมีฮอยเกี่ยวฮอยพัน โอ้ แต่ว่าผมว่าปลาใหญ่แท้พี่น้อง กินมันเละเลยไหมครับ เละทั้งตัวเลยครับ คิดว่าปลาค่อใหญ่แท้ๆ นี่ มึงครับ เละไปหมดเลย อ่ะ ยามไปเรื่อยครับพี่น้อง ใกล้อีกหลายหลังอยู่ดอกครับ หลังนี้ลากเข้าข้างกันแท้เลยครับ เสือกนี่ ไปยัง โอ้ ปลาค่ออีกแล้วพี่น้อง ปลาค่อตัวงามๆ ครับ ตัวงามเลย โอ้ย มานี่แล้ว แต้มสองพี่น้อง นี่ โอ้ เต็มกำดีครับผม กำเต็มมือดี นี่ครับ ปลาค่อใส่สวยครับผม หมานมาอีกแล้วครับ เก็บครับผม ตัวนี้กินบ่เลิกปานใด แต่ว่าก็ปลดยากแท้ นี่ครับ จัดหลังนี่ จมครับ โอ้ บ่ถืกครับ เบ็ดอีกหลังหนึ่ง สองหลัง สองหลังมั้งครับพี่น้อง สองหลังหลังเดียว นี่หลังหนึ่งบ่ถืกครับ โอ้ นี่หลังหนึ่งบ่ถืกกันครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ เบ็ดก็หมดส่ำนี้แหละครับ ก็ได้แค่สามแต้มละรอบเช้า <laughs> เดี๋ยวเก็บเบ็ดนี้ก่อนครับ เบ็ดก็ใส่บ่เบิดดอกพี่น้อง ใส่เบ็ด 43 หลังครับ เบ็ดเอามา 60 หลัง ใส่ 43 เฮ็ดใหม่เด้อครับนี่ เพิ่งเฮ็ดใหม่อีก อันเก่าบ่ได้มาใส่ครับ อันเก่าให้พ่อครับ <laughs> ของเจ้าของเฮ็ดใหม่อีก เฮ็ดใหม่แบบ 200 พุ้นละพี่น้อง เฮ็ดไว้เผื่อๆ ไว้ละครับ รอบเช้าใส่เบ็ดมื้อนี้บ่ค่อยหมานครับ มื้อคืนได้สองตัว ปลาค่อกับปลาเสี่ยมตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าปลาค่อน้อยไหมครับ ปลาค่อน้อยรุ่นนิ้วมือนี่หลายหลายกิน ว่ามัน 20 30 หลังหมดแล้วครับ มันกินนะ ซุมปลาค่อน้อยอัน ปลาลูกคอกแตกฝูงใหม่ล่ะครับ ผมว่า อมเหยื่อจุลูจุลูอยู่ ปลดถิ่มก็หลาย ตายก็หลายครับ เอา นี่ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เอาเบิ่งยามมื้อเช้า โอ้ ปลาค่อตัวงามเลยครับ นี่พี่น้อง นี่ครับผม ปลาค่อสองตัว ตัวงามๆ อยู่เด้ กับปลาเสี่ยมตัวหนึ่งครับ เมื่อคืนก็ปลาค่อตัวหนึ่ง ก็รุ่นนี้แหละครับ ก็บ่ถือว่าหมานปานใด <laughs> จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้นำแหน่ครับ คลิปนี้บ่หมานปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> แจ้งแล้วครับผม สิตะเว็นกำลังขึ้นแล้วครับ กะสิลาไปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีครับผม